Footage เปิดตัว ภาพช้าแบบ cinematic ของ T-84 Oplot T เคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ขรุขระ ยิงจริงในสนามรบ ผู้บรรยาย เสียงภาค ในโลกของสงครามยุคใหม่มีไม่กี่เครื่องจักรที่สามารถผสมผสานพลังทำลายล้าง เทคโนโลยีล้ำสมัยและความแข็งแกร่งทนทานในสนามรบได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนกับ T-84 Oplot T ของยูเครน และในปี 2026 เจ้าอสูรเหล็กตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่เศษซากจากยุคหลังโซเวียต แต่มันคือรถถังหลักที่ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัย พร้อมจะลุยศึกในทุกสมรภูมิ ขอต้อนรับกลับสู่ Battle Beast Thailand วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปยังหัวใจของรถถังประจำชาติยูเครน T-84 Oplot T รถถังที่ไม่เพียงแต่เป็นตัวแทนของวิศวกรรมยูเครนเท่านั้น แต่ยังเป็นสัตว์ร้ายหายากในตลาดอาวุธระดับโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มจากสายเลือดของมัน OplotT คือพัฒนาการต่อยอดจาก T-84 ซึ่งมีพื้นฐานมาจาก T-80UD สมัยสหภาพโซเวียต แต่สิ่งที่ทำให้ OplotT แตกต่างคือมันถูกออกแบบและผลิตโดยยูเครนทั้งหมด โดยสำนักออกแบบคากิฟโมโรสวี ซึ่งแสดงถึงความตั้งใจของยูเครนในการยืนด้วยตนเองหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต รูปลักษณ์ภายนอก OplotT อาจดูคล้ายรถถังโซเวียตแบบดั้งเดิม โครงสร้างเตี้ย ขนาดกระทัดรัดเกราะลาดเอียง แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือการอัปเกรดที่ทำให้มันดูน่าเกรงขามยิ่งขึ้น ป้อมปืนของมันมีเกราะคอมโพสิตและเกราะระเบิดตอบโต้ ERA แบบ duplex ที่สามารถต้านทานหัวรบแบบเจาะสองชั้นจากขีปนาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ได้ ในด้านพลังงานเครื่องยนต์ดีเซล 6TD2 ให้กำลัง 1,200 แรงม้าแม้อาจไม่แรงเท่ารถถังตะวันตกที่ใหญ่กว่า แต่ด้วยน้ำหนักที่เบากว่าทำให้มันสามารถวิ่งบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และลุยออฟโรดได้ 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันคล่องตัวเร็วและร้ายแรง คุณสมบัติที่หาได้ยากในรถถังยุคนี้ มาดูเรื่องพลังการยิง OplotT ติดตั้งปืนใหญ่เรียบขนาด 125 มิลลิเมตร KBA-3 ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัติที่สามารถยิงกระสุนหลากหลายแบบ ทั้งเจาะเกราะ APFSDS ระเบิดต่อต้านเกราะ HEAT และระเบิดแรงสูง PFRAG ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือปืนนี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ ทำลายเป้าหมายไกลถึง 5 กิโลเมตร รวมถึงเฮลิคอปเตอร์ด้วย สิ่งที่ถกเถียงกันมากที่สุดอย่างหนึ่งคือ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติแบบหมุนกลางของมัน ซึ่งช่วยลดจำนวนลูกเรือลงเหลือเพียง 3 คนแม้ว่าจะมีข้อกังวลเรื่องความปลอดภัยหากเกิดการเจาะทะลุถึงช่องกระสุน แต่ข้อดีคือขนาดรถถังเล็กลงบรรจุกระสุนได้เร็วและประหยัดกำลังพล อาวุธรองของ OplotT ได้แก่ปืนกลร่วมแกน 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตร บนฐานยิงควบคุมจากระยะไกลซึ่งสามารถต่อกรกับทหารราบยานเกราะเบาและโดรนบินต่ำได้ ด้านระบบควบคุมและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของรถถังโซเวียตดั้งเดิม แต่ OplotT ได้รับการปรับปรุงใหม่หมดระบบควบคุมการยิงทันสมัยพร้อมกล้องจับภาพความร้อนคอมพิวเตอร์คำนวณการยิงและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ผู้บังคับการและพลยิงสามารถมองเห็นและเล็งเป้าหมายแยกจากกันทำให้มันมีความสามารถแบบ Hunter Killer เต็มรูปแบบ ในด้านการป้องกันนอกจากเกราะ Duplex ERA แล้วยังมีระบบป้องกันแบบอ่อน วาต้า ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา และใช้ระบบรบกวนเพื่อทำให้มันเบี่ยงเบนหรือพลาดเป้า แม้จะยังไม่เท่ากับระบบโทรฟี่ของอิสราเอลหรืออารีนาของรัสเซียแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของยูเครนในด้านการป้องกันตัวเอง จุดที่น่าสนใจที่สุดคือบทบาทของ OplotT ในประเทศไทยในปี 2011 ประเทศไทยได้ลงนามสั่งซื้อรถถัง OplotT จำนวน 49 คันสำหรับกองทัพบกไทยถือเป็นลูกค้ารายแรกของรถถังรุ่นนี้ แม้ว่าจะมีความล่าช้าในการส่งมอบจากปัญหาภายในของยูเครน แต่สุดท้ายการส่งมอบก็เสร็จสมบูรณ์ ทำไมไทยถึงเลือก OplotT แทนรถถังจากอเมริกาเยอรมนีหรือจีน 1 คือราคาซึ่งค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับ อีกเหตุผลคือความต้องการกระจายแหล่งจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของไทย ไม่พึ่งพาแค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง ปัจจุบัน OplotT ประจำการอยู่ในกองพลทหารม้าที่ 2 ควบคู่กับ VT4 ของจีนและ M60 ของอเมริกาแม้จะมีความท้าทายในเรื่องโลจิสติก แต่ก็ทำให้กองทัพไทยมีทางเลือกและความยืดหยุ่นมากขึ้นในอนาคต ส่วนยูเครนเอง OplotT ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพทางอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ แม้ในสภาพสงครามความพยายามในการผลิตรุ่นอัปเกรดอย่าง Oplot M ก็ยังคงดำเนินต่อไปมีการปรับปรุงกล้องจับความร้อน ระบบสื่อสารและเพิ่มความอยู่รอดของลูกเรือ แล้ว OplotT ในปี 2026 อยู่ตรงไหนของเวทีโลก แม้จะไม่ล้ำหน้าเท่า Leopard 2A7 ของเยอรมนี K2 Black Panther ของเกาหลีใต้ หรือ M1A2 ZV3 ของอเมริกาแต่มันก็ไม่ใช่รถถังที่ควรมองข้าม มันคือแพลตฟอร์มที่สมดุลระหว่างพลังยิง เกราะป้องกันและความคล่องตัว และที่สำคัญมันแสดงให้เห็นว่าประเทศหนึ่งที่อยู่ในภาวะสงคราม สามารถยังคงผลิตยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยได้ ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถ สำหรับประเทศไทย OplotT ยังคงเป็นส่วนสำคัญของกองทัพเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างสองประเทศ และเป็นหลักฐานว่าไทยพร้อมเดินหน้าสู่ยุคใหม่ขององค์การรบ อนาคตของ OplotT จะเป็นอย่างไร เราอาจได้เห็นรุ่นใหม่พร้อมระบบป้องกัน Hard Kill ระบบยิงไร้คนควบคุมหรือ AI ควบคุมการรบ แต่ไม่ว่าอย่างไรรถถังรุ่นนี้ยังคงจะอยู่ในแนวหน้าไปอีกพักใหญ่ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์สัตว์รบตัวใหม่จากทั่วโลก คอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าคุณอยากให้เรานำรถถังรุ่นไหนมาเปริยะ